สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะครับอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยกันนะครับนี่ครับ บอกบุญกับทุกท่าน เรียนเชิญทุกท่านเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นะครับ วัดภูม่านฟ้านางรองบุรีรัมย์ เดี๋ยวไปชมการก่อสร้างด้านขวามือตรงลานจอดรถนะครับ ด้านขวามือของลานจอดรถ ไปชมเลยครับ แต่ก่อนนี้ เคยได้ยินแต่ชื่อ ปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมายนะครับผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปชมนะตอนนั้น ก็ได้แต่คิดว่า ทำไมเขาไม่สร้างสิ่งก่อสร้าง แบบนั้นแต่ว่าสร้างขึ้นมาใหม่ ทั้งที่วัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างมันก็ครบครันทันสมัย แต่คนทั่วไปก็คงจะคิดว่า ถ้าเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยสร้างมาแล้วมันมันคงไม่คุ้มเพราะว่ายุคสมัยนั้นตอนที่ผมเป็นเด็กๆนะ เขายังไม่นิยมการท่องเที่ยวกันคือคนยังต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องกันอยู่ ไม่มีใครที่จะมาคิดอะไรที่มันแบบว่า สิ้นเปลืองโดยที่มันไม่ได้ประโยชน์ อ่าแต่ณทุกวันนี้ยุค สมัยมันเปลี่ยนไป ทุกคนก็จะไปค้นหาของสิ่งเก่าๆว่า ยุคสมัยนั้นเขาสร้างขึ้นมายังไงมาบูรณะใหม่ว่างั้นเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมาย แต่ก่อนนี้ก็จะมีแต่วัวควายปล่อยไปกินหญ้าเลี้ยงไม่ได้ทำนุบำรุง บูรณะ ก็มาถึงยุคที่ มีผู้คนที่จะคิดจะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็คือที่นี่แหละครับ ที่นี่ เมืองศรีหนครนะครับ ศรีหนครหรือวัดภูม่านฟ้าอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ระระยะการสร้างก็อยู่ที่ สามชั่วอายุคนเฉลี่ยว่า ช่วงอายุละหนึ่งร้อยเพราะว่าทุกวันนี้คนอายุยืนขึ้น สมัยก่อนนี้ห้าสิบหกสิบก็ตายแล้วทุกวันนี้ เกือบเกือบร้อยปีทั้งนั้น เพราะว่าการแพทย์อาหารการกินอะไรก็ดีขึ้นถูกสุขลักษณะอนามัย ไม่อดอยากเหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนั้นอดอยาก ล้มตายเพราะขาดแคลนอาหารโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่มีหมอรักษานะครับทุกวันนี้คนก็อายุยืนขึ้น คือตามที่ฟังจากหลวงพ่อแดงจากช่อง YouTube ต่างๆนะครับก็คือว่า จะสร้างสามชั่วอายุคน หลวงพ่อแดงนี้เป็นช่วงช่วงแรก รุ่นแรกที่สร้าง แล้วก็จะมีรุ่นที่สองรุ่นที่สองนี้ก็ตอนนี้ยังเป็นเด็กอยู่ ก็จะรับช่วงต่อจากหลวงพ่อแดง พอหมดจากยุคหลวงพ่อแดงแล้วก็จะมียุคที่สามอีก อ่ายุคคนที่สามที่จะมาเกิด ที่จะสร้างต่อ เพราะว่าอย่างที่ นครวัดนครธมเนี่ยก็ไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับกว่าจะสร้างเสร็จ เรียกว่าเป็นศตวรรษกันเลย นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยครับ ก็จะเป็นหินล้วนๆเลยนะครับนี่เป็นหินหมดเลย มีปูนผสมบ้างนิดหน่อยเพื่อความแข็งแกร่งทนทานนะครับ อันนี้เป็นด้านซ้ายมือด้านขวามือตรงเข้ามาด้านใน ก็จะมีด้านขวาด้านซ้ายแล้วก็ด้านหน้า นี่ครับทุกอย่างแกะสลักเป็นหินหมด ตรงด้านหน้าด้านในฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะครับ ที่คนมาตรงนี้ก็จะมาถ่ายกันตรงนี้ก่อนเป็น อย่างแรก ก็มีการสอบถามแล้วนะครับว่า หินนี้เอามาจากไหน แล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูตอนที่เขาตัดหิน แล้วก็มีการแกะสลักก็จะลงเป็นคลิปๆไปทยอยลงทุกวันนะครับ จะไม่ได้เก็บรายละเอียดลงรวดเดียวทีเดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นหินแผ่นที่ตัดนะครับ ห้ามเหยียบเดี๋ยวหินมันแตกก็จะนี่ไว้เลย เพราะว่าเขาไม่ได้มีข้อห้ามอันนี้เป็นหินที่ยังไม่ได้ตัดนะครับนี่เอามาจากโน่น เอามาจากแหล่งขุดหิน เป็นหินที่เขาขุดขึ้นมานะครับ เป็นก้อนๆอย่างนี้ยังไม่ได้ตัด เขาก็จะเอามาทำการตัดการเจีย นะครับสิ่งก่อสร้างที่สร้างแล้วเป็นบางส่วนนะครับเนี่ย สร้างเสร็จแล้วเป็นบางส่วน จะเป็นการเอาหินขึ้นไปวางเทินก่อนแล้วแกะสลักทีหลัง ไม่ใช่ว่าแกะสลักแล้วเอาหินขึ้นไปเทินกันนะครับไม่ใช่ จะเป็นการเอาหินขึ้นไปเทินกันก่อนตามโครงสร้าง แล้วก็ทำนั่งร้านขึ้นไปแกะสลักกันทีหลัง ซึ่งการแกะสลักเนี่ยคนไม่รู้ก็คิดว่ามันง่ายไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายคือยากมากเลยขั้นตอนเดี๋ยวจะได้ชมหมดทุกขั้นตอนเลยครับ ส่วนรายละเอียดที่เขาสัมภาษณ์หลวงพ่อแดงเนี่ยก็ผมก็ดูมาจากหลายช่องเหมือนกัน ก็พอรู้รายละเอียดมาบ้างก็เลยเอามาเล่าต่อ นะครับความละเอียดของการแกะเนี่ย ละเอียดมาก เขาจะแกะตรงกลางก่อน เจียตรงกลางแล้วก็มาขอบ ขอบนี่ทีหลัง ข้างบนนี้เป็นเพดานนะครับเพดานหิน ผสมปูนเพื่อความ ทนทานอยู่ได้เป็นพันๆปี เพราะว่าในอนาคตที่นี่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ที่ผู้คนจะต้องหลั่งไหลมาที่นี่ แต่ในยุคของเรานี้ก็ยังทันในยุคที่ เรามาชมการก่อสร้างอยู่ว่าเขาสร้างยังไง เพราะว่ายุคสมัยอีก ถัดไปเนี่ยคือพอเขาทำเสร็จไปเรื่อยๆเนี่ยคนก็จะไม่รู้เลยว่าเขาสร้างยังไงนะครับ เหมือนที่เราไปเห็นพนมรุ้งที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้การก่อสร้างว่าเขาสร้างยังไงแต่ละคนก็จะจินตนาการไปต่างๆนานาเหมือนกับพีระมิดอียิปต์นั่นแหละครับ พีระมิดอียิปต์ แต่ละคนก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่า เขาเอาหินขึ้นไปเทินกันได้ยังไงสมัยก่อนมันมีรถยกเหรอ มีรถไถมีรถเข็นเหรอมีเครื่องทุ่นแรงเยอะเหรอ บางคนก็ บอกว่าสมัยก่อนนะมันเจริญกว่าสมัยนี้แล้วมันก็ถึงยุคล่มสลาย เหมือนกับไดโนเสาร์ที่สูญพันธุ์นั่นแหละอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่คนจะจินตนาการไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้แต่ยุคสมัยนี้คือเรารู้เราเห็นแล้วว่าเขาทำยังไงก็เลยพามาชมกันนี่ครับ ยุคสมัยนี้เราเกิดทันที่ได้เห็น ก็จะได้มาเห็นเป็นบุญตานะครับถ้าใครยังไม่ได้มาเห็นว่าเขาทำยังไงนะครับ เพราะว่าเป็นยุคแรกที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ คือที่เห็นข้างบนเนี่ย คือทำเป็นลวดลายยังไม่ได้แกะนะครับนะนะ ยังไม่ได้แกะ ทำเป็นโครงคร่าวๆเฉยๆ อันนี้เป็นเสานางเรียง ตามที่เราเห็นที่พนมรุ้งนะครับเนี่ยมันจะเรียงราย ข้างทางขึ้น เขาก็จะเรียกว่าเสานางเรียง นะครับ อันนี้ทำเป็นโครงไว้ยังไม่ได้วาดลวดลาย แล้วเขาก็จะต้องมาวาดลวดลายแล้วก็แกะนะครับ แกะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือแกะเรียบร้อยแล้ว คือที่นี่เขาไม่ได้เป็นพุทธพาณิชย์ หาเงินเข้าแล้วก็ ไม่รู้ว่าเงินไปไหนที่นี่ก็คือ เอามาสร้างอย่างเดียวครับสร้างอย่างเดียวเนี่ย เพื่อให้เป็นมรดกของประเทศไทย นะครับ สอบถามแล้วว่าช่างนี้มาจากไหนช่างนี้ก็ชาวบ้านแถวนี้ที่เขาเคยบวชเรียนอยู่ที่นี่ เป็นคนพื้นที่แถบนี้ ก็ให้คนที่นี่มีงานทำนะครับ แทนที่ว่าจะไปจ้างจ้างช่างภายนอกก็ให้คน พื้นบ้านมีทั้งจิตอาสานะครับมีทุกอย่าง มีทั้งจิตอาสามาช่วยกันทำที่นี่ นะครับ อันนี้ยังแกะไม่เสร็จเนี่ยครับดูคร่าวๆว่าเขาแกะเนี่ยครับ เขาจะวาดแล้วก็แกะอันนี้ยังไม่เสร็จ ทำได้ครึ่งหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็ ต่อไปก็จะเป็นการวางโครงหลังคาปูนนะครับ หินโครงหลังคาหิน เอาหินมาวางข้างบน เขาทำด้านข้างก่อนตอนนี้ ฝั่งนี้ก็ใส่ ใส่เสาหมดแล้วนะครับเนี่ย เสาวงกลม จะมีช่องละห้าต้น อันนี้น่าจะเป็นใช้เครื่องเจียร์นะครับ มันเป๊ะๆเท่ากันหมดเลย เพราะว่าถ้าลักษณะนี้ต้องเป็นเครื่องเจียร์คงไม่ใช่แกะนะครับ นะครับอันนี้คือตีตารางเตรียมแกะสลักนะครับ นี่ อันนี้คือตีตารางไว้ ก่อนที่จะแกะสลักเขาก็จะวาดลวดลายลงไป นะครับ ก็ยาวนะครับเนี่ยประมาณร้อยเมตรก็คงจะไปไม่ถึงก็พาจะเดินดูรอบๆก่อน มันก็จะมีรอย เว้าแหว่ง จากการ กระแทกนะครับหินเพราะว่ามันเป็นหิน เกิดการกระแทก ก็จะเป็นอย่างนี้ไปจนสุดเลยนะครับนี่เรียกว่าระเบียงคด ส่วนที่นำมาปลูกไว้นี่ก็เป็นต้นปรงนะครับ ต้นปรงปลูกไว้บนฐานสี่เหลี่ยมรอบๆ อันนี้คือฐานโครงที่ ทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้แกะสลัก คือแกะสลักรายละเอียดนี่เขาจะเอาไว้ทีหลัง คือทำโครงไว้ให้มันครบถ้วนก่อน ก็เหมือนกับที่ ปราสาทสัจธรรม ที่ พัทยานั่นแหละครับ คือการก่อสร้างนี่จะไม่มีการเสร็จสิ้น คือถ้าจะทำพร้อมๆกันไปเลยทีเดียวมันก็จะช้า เขาก็เลยต้องทำ ทำโครงเอาหินขึ้นไปวางเป็นโครงก่อนแล้วก็จะแกะสลักทีหลังนะครับ จากกรุงเทพมาที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมง ถึงแยกนางรองแล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็จะมีป้ายบอกอยู่ ว่าวัดภูม่านฟ้า อันนี้เป็น ระเบียงคดโดยรอบ ตัวพระปรางนะครับ เฉพาะด้านขวามือแล้วก็จะมีด้านซ้ายมือ ด้านข้างๆอีกคือเขาจะก่อสร้างไปเรื่อยๆ ก็สามชั่วอายุคนนะครับ อันนี้เสายาว เสาวงกลมนี้เจียแบบ ยาวเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูอีกด้านหนึ่ง นะครับ ด้านในพระปรางก็จะมีพระพุทธรูปนะครับทุกปรางเลยสามปราง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะมีที่ละสามปราง อันนี้คือประตูด้านฝั่งนี้นะครับเนี่ย ก็จะมีเหล็กเสียบไว้อยู่ อ๋อมีการต่อ อันนี้ไม่ใช่ต้นเดียวยาวนะครับจะมีการต่อนี่ครับ จะมีการวางต่อกันเป็นท่อนสามท่อนนะครับ นี่ครับหินนำมาวางเป็นแท่งๆอย่างนี้ เพราะว่าขอบนี้ก็จะวางตัวครอบอย่างนี้ขึ้นไปข้างบน อันนี้รอบระเบียงคด ที่มาแกะสลักอยู่ข้างบนอันนี้เป็นพระนะครับ เป็นพระ นี่ครับข้างบนที่เขาแกะ เนี่ยครับเป็นแบบนี้ เป็นขีดๆไว้เป็นสีแดง ทำลวดลายเพื่อที่จะแกะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในเลยครับเข้าไปชมด้านใน นะครับก็จะมีแกะสลักพระพุทธรูปอย่างนี้แล้วเอามาวางไว้ทุก ในในปรางทุกปรางนะครับมีสามปราง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวชมคลิปต่อไปถ่ายสถานที่ บริเวณต่อไปและการก่อสร้างครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ